ตื่นนอนแบบ <laughs> สวยแบบ
ขายเขาไปหลอกไปเซ่ก่อน
บัดเครื่องเอาเอาเอาไว้พุ่นเลยบ่หรือว่าอย่างไร อ่าสองสาวตอนนี้ก็เถียงกันแล้วหนึ่งธรรมดาไหน
รอและตอนถ่ายคลิปให้นี่
อย่าว่านั่นแหละกลัวเอาเอาคือไปเห็นนะโอ้ย
เอ้ยจะเป็นศาสตร์เนาะ
แทงกันเดะอ๋ออ๋ออ๋อ ทำเลย
ไอ้แกดมาดินซุ่มเหือบ่ ไปกินข้าวเมานั่นนะบ่าวมา
เอาเขาเมาไม่ได้มาเกียบได้หัน
นี่โอ้พยายามแล้วนะแต่เขาชื่อมึงงอนะบ่าวมา
ไม่ได้มาเกลียด อีติวไปใส่ติวไปใส่
อีกทีมั้ยบ่
อืม
มีคนหยอกไม่ใช่บ่บ่าว
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมันนี่ก็มานอนอยู่บ้านบ้านเบาดอนนะอยู่บ้าน
ได้ได้
นาในนาในเนาะกันกับทีมงานคำสีกันนะ บ่อยากว่าถึง เมาบ่เมื่อคืนเนี่ยฮะ
สุดเย็กมาเต้
สุดเจก คือไห้บ่
ไผคำสีบ่
นี่ไห้เป็น
แล้วหายก็ไอ้เผิง
บ่
พาตีนเบื่อ มาหู
<laughs> หายแล้วหนึ่งหายแล้วหนึ่ง
บ่
อ๋อพัดตีนที่เราใช้เบิ่งสภาพแต่ละคนแต่ทุกคน
เออเอาไง
บอกเลย
ไหวอยู่บ่เนี่ย
สบายดีพี่น้อง พาไอ้เขามา
ไปดี
มาเที่ยวครั้งแรกเลยอ้าวโธ่เป็นตาอยากให้ติ๊บดิ
เล่ร่อนแค่นี้นะ
ตาอยากให้ติ๊บ
กาบงามเนาะ
กราบงามเลยแล้วผู้ได้เป็นได้เป็นลูกเขยแต่สิดีนะ อยู่วัดเฮ็ดได้แบบนี้บ่
ไปเขาบ่เชื่อ
อาบดักลายคืน
บ่บ่เขาเชื่อบ่
นอน ว่าสิเขาไปอยู่
สภาพพังนี่โอ้โหหากระตื่นนอนแบบ <laughs> สวยแบบสับต้องจิกต้องจิกนะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
คืนนี้พากัน
ไปดื่มน้ำเย็นมาให้บ่าวกินได้ไหม
นอนจากหกมาสองมื้อ
เนี่ยเพิ่งก็ยังนอนอยู่ยังนอนอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้สายเพียงดอกเนาะ นอนได้จังไดเนาะตอนนี้ก็จักโมงแหละครับสิ
สิบโมงเลย
อืม
เก้าโมงสี่สิบแปด
ตื่นแต่หกโมง
แม่นซะบ่ ได้ยินแต่เสียงค่ะเจ้าว่า
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงหามอายป้าอันนี้ ดาราไทยเลยนี่ฮะ
ถ่ายพิธีพา
เออ
เอ้ยบ่เห็น
บ่แม่น
ถ่ายเอาเราถ่าย
บ่แม่นเลย
อัดบ่ <laughs> เออขึ้น
บ่แบบคอยบ่
เป็นหน้าหนาคือแบบนี้เลยบ่
คอยล้างหน้า
ล่างแล้วหรือยัง
หน้าแดง
อืม
คนแต่งหน้าเนาะ
ธรรมแต่ว่าแบบงามธรรมศาสตร์
ไวอย่างไวแบบธรรมชาติธรรมชาติแป้ง
กลับมาบุญเฮา
กลับมาเลยนี่อันนี้ธรรมชาติอุ้ยได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
ไม่ได้
ได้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  สวยอันนี้บ่ได้เนี่ยพูดนี่ฮะ
ได้คือกัน
บ่ได้
มาไปใส่มากินเลย
ฮะเมื่อกี้ไปกินข้าวมา
อาบแล้วน่ะ
อาบแล้ว สิเขามาเซ่ก่อนนะนี่สิว่าสิเขาเมื่อก่อนนะ
เดี๋ยวไปเลย
จะสิเมื่อไหร่
ดิไปข้าวเลย
เออไปไหม
ตายเขาไปหลอกไปเซ่ก่อน
บัดเครื่องเอาเอาเอาไว้พุ่นเลยบ่หรือว่าอย่างไร
เครื่องเขาเอาลงมา
โอเค
ไม่เคยจะมี
คือสิเดนนั่น
ผ่านมา
กินข้าวแล้วไปกินข้าวเปียกมากินเนี่ย
กินเบียร์ไหม ไปกินกับเบียร์กี่เสร็จ
อยู่นี่ได้อยู่ทางนั้นเลย เขาจะไปเห็นหน้าเป็นเลยเพราะว่ามัน
เอาสิเมื่อก่อนบ่นี่
เมน
ถ้าเจ้าละเมือเบิ่งส่งเปื่อนเปื่อน
โอ้สภาพพอดีคือคนแบบมันแต่ไทยแต่นะ
ใช่
ก็งามอยู่เห็นป่ะอ้าวเฮตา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 เนมเนมเนมอลิตาเนมอลิ
ทรงกับเปื้อ
ว่ามันเป็นต่างของอย่างเลยเปื่อน
ตา คุณโล
โอ้เปื่อนเปื่อนแห้ง
เริ่มจริตได้แล้วเนี่ย ว่า
เลย
จริตคือได้เลยบัดนี้ฮะ
ก็คนมันสวยนะคะ
เออ
บ่หาเพื่อนมันมันอย่างเลย
สะเดี๋ยว
มันเศร้าเปื่อนไหม
ไปล้างถ้วยบ่
เออแม่
โอ้ยเพิ่นคือนอนได้แท้บ่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
กลับมาเช็คเจ้าของเฮือนเจ้าของเฮือนเนาะก็ขอบมกขอบใจเมื่อคืนนี่ให้ที่พักอาศัยอุ้ยก็นอนไปสิก็
สวัสดี ผมไม่เห็นบนนอนเนาะ
โอเคแล้ว
หมุนนอนไป
แบบมันมันแบบว่ามันมีความสุขนะมันหลายคนหมู่คู่อบอุ่นได้
อบอุ่นโพด
แม่น
ประมาณสิบบาทคนเหมือนกัน
เพื่อนมากูดีใจ
มา
เพื่อนไปใครล้างจาน
เนี่ย
เมียกู
เออบางร้านก็ยิ้มไปตะแพกตะแพง ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆแล้วบ่กล้าเข้าไปต้องอยู่ไกลหน่อยเนี่ย กินแล้วเป็นไก่ค่ะอุ่นกินเลย เข้าไปจากโมงสุก เข้าไปจากโมง อืมเจ๊ขาวก็ได้เห็นรถเบาสุกเลยเด้อ ราคาร้อยกว่าล้านในจุเจ้าบริธรรมดา
ตัวสบายในรถเนี่ย
ได้ขี่เลยได้ไก่ ไก่
ไม่หมอ
ซื้อไก่ยินป่ะ ไก่พันนิพานป่ะ
อืม
ซื้อจะตายตาย
หอบได้ขอมัน
อยู่น้ำกันจะโดนนะเนาะยังบ่จื้อ
บ่สิ
ยังไม่เจอซื้อ
สิแต่งตัวแบบนี้
ตายตาย
ก็ได้บริการ
สบายดีคนสวยอืม
สภาพ
ป้า จะเบิ่งสภาพข่อย
ไล่ไปแล้วใส่
คิดฮอด number one
โอ้ยจะคือ
จะเบิ่งนี่
คิดถึง number two
อ่าสองสาวตอนนี้ก็เถียงกันแล้วหนึ่ง
วัน
นี่
ก็
บ่แมน
เป็นอย่าง
ได้มาดิ
เงา number one เขาว่า
เราเอาสภาพเพิ่นบอกไปแต่เอา
เงา
เออ
เอา
number one คิดฮอดตั้ง
นะเขาคือขีดที่มันเป็นว่ามันสิออกวะ
ใช่ส่งจะได้กระไหลเนาะ
เขาจะ
มันออกเลยบ่
ส่งส่งไอ้เพิ่งบอกหรือส่งจัง
ออกออกออก
ออกด้วยบ่
ออก
ไม่เพิ่ง
เสียไอ้เพิ่งเนาะ
เพราะว่าเขาจะขีด
เขาจะขีดแบบว่านั่นซื่อๆหรือว่าเป็นสีมันเป็น limited ป่ะ
ว้าวส่งข่อยไปซื้อเลย
บ่เพราะว่าเข้าไม้แบบบอกว่าสี
บอบางเทื่อเป็น limited เด้
บ่มันมีทุกขั้นไหนว่าแต่เขาเป็นหักมาเขาขีดขีดไปสิ
บ่เออ แม่นบ่
คือบ่
ไม่บ่บ่ออกอีก
เห็นเนาะ
คือ
ออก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 
มันมีเสือกเรื่องจากไรเนาะ
แอลกอฮอล์
ต้องใส่อันนั้นออก
แอลกอฮอล์
ไปหาเกิบแล้ว
ไปหาเกิดอีกเลยคำสีบ่เห็นเกิดอีกเลย
เกิบจะว่าหันจะแม่คือเลิศแท้
น้ำยาเล็บ
มันมีสีสีชมพูอีกใด
เอาไว้สีบัว
ว่าเออเก่ง
มีชมพูขาวเพราะว่าซื้อสี่คู่ภาพเดียว
ใส่มวนเนาะ
แม่น
ๆ
สีเขียว
เดี๋ยว
สีเขียวชมพูขาวแล้วก็ดำ เกือบเสียอีกแล้ว ลิซ่าขี่ได้บ่
ได้แล้วสิ
ขับเก่งเนาะอันนี้ขับบ่ได้เลยนี่ฮะ
ได้เบิร์ด ขับไม่ได้เดียวนี่
ขี่ขี่แต่เป็นแบบนี้ขี่เป็นรถจักรแบบนี้ รถจักรก็จะขี่บ่ได้นี่รถจักรคันคันร้อยกว่าล้านชูเจ้า
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
ตื่นแต่เช้าโอ้มาเช้านี่ หน้ามันจะแพงแพงบ้องแบวเลย
ตื่นเช้ากูมื้อสี่ห้าโมงก็ตื่น
ลูกเบาสุก
บ่าวดอน
เออบาดอน <laughs> ผิดตลอด <laughs> นะ ลูกเบาดอน เอ๊ะ ไปเล่นน้ำข่อยปะ ไปเล่นเซ่น้ำข่อยปะ ไปปะ ไปปะ
มีนมให้กินบ่น่ะ
มีคอย มีไปปะคอยหาให้ได้ เอ๊ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
ฉันเชื่อด่าสีเหลือง
ปะ
ไม่ยัง
กลับไปขึ้นรถไปเอาเอาเอาเขินพี่สังบ่
ไปดิล่ะ
ป้าแพทกับสีนี่บ่ว่าถึงได้แบบนี้
พี่นางหนาก็ได้
ฮะ
รู้สึกกับเขิน
นางหนา
บอกก่อน
หกน้อยหนึ่งได้
เป็นสังเด้จะเป็นลายเครื่อง
สมบัติ
สิกลับก่อนเนาะทุกคนบัดนี้มาตูดไอ้ดอน
ยับมานี่คืนคอยแน่นี่
ผมเสียขึ้นเนี่ยโอ้ยหกเลย
เออโอเค
เออไป ขอบใจด้วยนาย เจอกัน
ฟอกันไปแล้วเนาะ
ขอกัน
บ๊ายบายคิง
บ๊ายบายน้ำคิง
เนาะ
ตอนนี้พวกเราเดินทางเข้าไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเข้าไปอ่าปากเซก่อน
เพราะว่าคำสีเป็นอย่าง
เพราะว่า อา อากอยกับอาริต้า ยังนอนบ่ทันตื่นตื่นแต่อาริต้าอากอยบ่ทันตื่นเนาะ ก็เลยว่าสิเข้าเมื่อก่อนเพราะว่าผู้ทางล่างเพิ่นจะอาบน้ำ
เป็นยังบ่ได้อันนั้นซ้ำ
ส่งเพิ่น
เออหนาวว่าท่านอ่านแต่ว่า
ส่งเพิ่นเปื้อนเฮ้
ส่งเปื้อนๆแฮงจะเพิ่นไปนั่งยังตอนไปกินเพิ่มมันแบบ
แมน
เออ
ไม่ได้คิด
ไม่ได้ขี้ดินก็เลยว่าเพิ่นไปก่อน จักกิโลจากนี้ไปคำสี
สี่สิบโล
เออคำสีก็หล่อเนาะ
โอ้
บ่ธรรมดาได้
รอแล้วตอนถ่ายคลิปให้นี่
อย่าว่านั่นแหละกลัวเอาเรื่องจริงก็หล่ออยู่
โอ้ตายแล้วก็บ่ไหวดอกนี่
เป็นอย่าง
เห็นหน้าตัวเองก่อน
ก็หล่ออยู่แบบคมเข้มคมเข้ม
เรื่องว่าบรรลุ
ฮะมาหอดบรรลุอยู่พูดบรรลุ อันนี้แต่ว่าบรรลุฮะ
ถ่ายไว้สิ
วะ
ฮะ
อันนี้แต่ว่าบรรลุเนี่ย
ยังของซ่านเด้
การในรอบหลายเดือนเนาะมันเป็นหลายเดือนเลยแหละที่มาปักเซ่เนี่ย มาตั้งใจมาเบิ่งน้องไพ่เนี่ยนี่ฮะ สามจิตสามใจสี่ใจมาบ่มามาบ่มาเออไปเบิ่งดีกว่าไปเบิ่ง
เออ ก็ถือโอกาสมาเล่นบุญสงเรือเลย
เห็น อีกอย่างหนึ่งเห็นกับซีแบบปื้มนักปื้มหนานะกลับมาโอ้โหนะกลับมากันสมสมสมใจหนึ่งอยู่ได้ แต่คนงี่เง่าที่สุดอะคือไพ่ผู้บ่
ไปคำสี
แม่น
บ่ได้เงา
ใจน้อยใจน้อย
งี่เง่าเอาแต่ใจ
เอาโบแมนเอาแต่ใจเข้าใจเพิ่นนะคนเฮาหักเขาแพงเขาห่วงนะอันนี้เข้าใจในเรื่องในอีกมุมหนึ่งอะนะเพราะแต่จะคิดแต่มุมเพิ่นนะนะ
โอเคทุกคนเนาะพอกันอยู่ปากเซเด้อ
อ้าวว่ายังหมดโจ ตลาดไทยหินหรือว่าบ้านไทยหินตอนนี้คันเกิงผ่านมาแล้วแล้วก็สิพาขึ้นไปแบบว่าหัวเนาะ
สามหัว
ใส่กับซีถือกล้องเนี่ยบนหัวเนี่ย เพื่อนพิมพ์ปักซี่ก็อธิบายเป็นน้ำเลย
อันนี้
อันนี้อ่ะ
ครัวยังกันนะบ่เอ้ย
อ้าว
หัวขาว
ครัวยังเอิ้น
ครัวข้ามแม่น้ำของ
บ่แม่นคามเซ่
หัวยังว่า
จะคามเซ่ยังจักคือกัน
แต่ก่อนมันเป็นครัวเล็กได้ตอนนั้นยังน้อยตอนอยู่เป็นครัวเล็ก
โอ้ทางนั้นก็บุญส่งเรือได้ได
โอ้
กระทรวงนะ
ว่ามืออื่นสวง
แม่นใช่ปะ มือนี้คัดสอบมือนี้รอบ
มื้อนี้กระทรวงคือกัน
ก็สอบเออ
คัดเลือก มือนี้รอบคัดเลือก
มื้อรอบซิง
ออบซิง
ว่าคนคือร้ายแท้
อัลโหลดเฮาบ่มาบ่
พี่เบื้องนี่ยังเต็ม
มาก็มา มาห้องก็แรงๆจังมาตอนนี้มันร้อน
มันยังห่อนเนาะแรงๆหมดเลยเนาะ
ไปฟาร์มน้ำก็เด้อยังก็ตาม
ให้ ให้เพื่อนผู้เธอมาอาบน้ำแต่งตัวงามๆก่อน
เพราะว่าเพิ่นยังบ่มั่นเนาะ
เด้อ
เพิ่นสิเป็นยูทูบเบอร์ใหม่เด้เพิ่นยังบ่มั่น
แมนข่อยก็เลยแบบบ่ทันมั่นใจ
บ่ทันมั่นยังยังบ่ทันมั่นยังบ่ทันเข้าแก๊งเต็มที่
เจ้าก็ตั้งงามเนาะ
อ่ะ
ว้ายงามแหละ
<laughs> ยิ้มเปื่อัยๆสุด่หัวใจเขาแล้วแหละคนนี้
ค นบ่งามคำซีสิมักบ อืม สุดหัวใจสุดหัวใจ
เจ้าสิซอยค่อยจักล้านบ่
ฮะ
ไอ้ขาวคันค่อยแต่ง
กาให้แต่งก่อนมือแต่งก่อน
สิบล้านเนาะ
สิบล้าน
อืม
ก็ได้
ซื้องัวได้สองตัวสิบล้าน
อุ้ยสองตูนบ่คือบอกแต่งภัตตาคารเลย แบบ
เอามันก็ต้องมีงัวหม้อ
ผูกแขนไปสิเอาผูกแขนเอาซะ
โอเคนะปะเขา
เอาผูกแขนผ้าเข่าซะ
เนาะ
คนละห้าสิบเหรียญไปสิซะ
โก้ ไอ้ลายไอ้ดีให้กัน
เอ้า
ฮอดปากเซ่แล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เสียงจะเปลี่ยนๆเด้อขออนุญาตเพราะว่าเมื่อคืนจัดหนักเลย
ไม่ได้นักธรรมดาเต็มอีกเลย
เสียงจนบ่มี
เสียงจนบ่ม
จัดหนักจัดเต็มแห่งนำคืน
ี
มาคำซี
วันอยู่วันเศร้าเพิ่นว่า
คนพเนจรคนบ่มีหลักแหล่งก็อยู่แบบนี้แหละ
อาสั่งเนื้อสั่งตัวเขาอย่าอย่าให้บอกคำนากำลังเริ่มสั่งเนื้อสั่งตัวแบบสิ่งที่ทำมาหากิน
เออแต่คนพเนจรแหละ คนบ่มีบอลอยู่บอลเนาะมันนอนเขาว่าไม่มีที่นอนปลายเท้าไม่มีบอนนอนปลายเท้า
อาคันนี้ได้มีห้องเนี่ยก็มีเสาเนี่ยถ้าบ่มีเงินเขาก็ไล่ออกมันแบบ
นั่นแหละ มันบ่มีรักมีแรงแหละ
เออ
ไป
อากาศ
มีคนมั่นใจเลย
เขาเขาบ่มั่นใจเขาสิมานำมึงมาเลย
มาเอาพื้นมันมีคนเว้า
เออ
คนบ่มีจุดยืนเหมือนไงซะ
ผู้ใดเว้ากับพวกเขานะเฮาอันติให้พวกเขาบ่มั่นใจเขาสิมาเนาะตายเนาะ เขาสิมาหลิ่นไม้หัวนำเนาะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
อืม โอ้ยอิจฉาเดอิจฉาเพิ่นเดนี่
มีศาสตร์เนาะ
เออ คันเห็นทุกคนมาสองคู่เนาะลิต้ากับก้อยและคำสีกับนั่นเนาะเอาเบาดีมีผู้หนึ่งเนาะเบาดีก็มีแฟนท่านนะ
เดี๋ยวน้ำนะ น้ำน้ำเลย เอาน้ำมา ทายเข้าไป
เขาเขาสิไปใส่ สิพาไปใส่
ไปใส่จะอยากไปใส่
นี่จะไปใส่ปะ
แล้วแต่บ่ฮู้บ่ฮู้สิไปไปกินทุเรียนบ่
จะไปเจ้า ดู
จุดจุดคำสี
เธอประมาณปะ
คำสีบ่กินทุเรียน
ตามสบายเลยที่ซื้อให้กินอยู่แต่บ่กินเนาะ
<laughs> คำสีบ่ได้กินทุเรียน
ก็อยาก
โอ้ยมาหอดเดือนผู้บ่าวนะเฮ้ยเอาบ่ได้นอนบ่นี่ฮะ ป้าเห็นหน้าผู้บ่าวคือมาเห็นนะโอ
โอ้ย้จะเป็นศาสตร์เนาะ
ย แข่งกันเด้อ๋ออ๋อ
เอ้ย
อ๋ออ๋อ ทำนี่ได้นอนบ่นี่ฮะ
บ่ได้นอนสบายดีเมื่อคืนนี่ปล่อยเพลงสามโมง
เห็นแล้ว
คือไปปล่อยแต่เลิกแท้
จังได้ปล่อย
พาพากันนั่นอยู่พากันรุ่นอยู่อ่ะคือมาปล่อยตอนนี้เออพากันเว้ากันอยู่
เจ้า แม่นเนาะเขาเบิ่งอยู่ แทนที่สิปล่อยตอนเช้า
พวกเจ้าอยู่กันอยู่
อยู่กันจุกคอยจุกคอยปั่นอยู่พากันปั่นฟังแล้วฟังต่อ
อยู่ เอาจนสิเกือบแจ้ง นะพากันเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่
เบิ่งเบิ่งแล้วก็ยุดยุดไปเบิ่งเดินแล้วก็มายุดใหม่
มื้อเช้านี่ก็มาเบิ่งอีกนะ
เออเมื่อเช้านี้เบิ่งสี่เถื่อมเนาะเช้าแต่ละ
ฝากเพลงนี้
ว้
คน
ดิอ้าย
า
ฝากเพลงเจ้านี้ดิ
อืม
อันนี้ฝากอันนี้เด้อฝากเพลงใหม่ของบ่าวดีมเด้อนำเอฟ
โดย
ซี
สอยสอยสอย
เจขาว
เอาไปฟังกันได้
เขาไปฟังกันไหนในซองดีมเกาล้านเนาะภาษาไทยก็ดีมเกาล้านนะ
เพิ่นปล่อยนะ เออ
สิไปใส่เนี่ยเลย
ฝากเลยนะฮะ
สิไปใส่
ผมจะไปแดนอันนั้นก่อนเอาเครื่องเอาของ
ป้าอุตส่าห์แฟนมาหาคือมาเห็นนะนี่บ่โอ
โอ้ขอโท
เนาะ มาไวๆ
้ย
ษ
เด้อ
มาไวเด้อ
คิดฮอด
ขอโทษขอโทษ
สิพาไปหลอกเต็มเลย
เออกับ มีแต่มานอนนี่แหละเบิด
บ่นะอยากพาอยากให้ให้แฟนพาไปหลอก
ให้ดีมพาไปหลอก
ได้เราไปรอแคมป์คลองเนาะ
อืม
โอเค
ให้ให้แฟนนอนอยู่นะดูตาแฟนแหละบนบนาสิพาน
ตาหนากับแบบซ้ำคอซ้ำคอแห้งนะ
เพิ่นเวียกหลายบ่แม่นเวียกหลายเพิ่นเฮ็ดคลิปหลายเด้แล้วก็เพลงปล่อยเพลงอีกเนาะ
<laughs> แม่น เพิ่น แบบว่า
เพลงยังก็บอกบอกซื้อเพลงใหม่ก็
เพลงอันนั้นซอยซอย
ซอยซอยสองอย่างสองคำแบบซอยซอย
เออ แม่นซอยซอย
เป็นคำเป็นเพลงซอยๆ
มันแบบว่ามันความหมายมันสิแปลแบบว่าซอยไปไล่ทุกอย่างเลยอยู่ในเพลงในเนี่ยเพลงอะนะ
ซอยซอย อื ม
เออเสียงไปนะ
เอา
ไผ่นะคือเตี้ยคือจอยใช่ปะ
ผู้ใด
อันนี้คือไผ่นะฮะ ว่าใต้ไผ่นี่ฮะคือจอยคือ
โดย
เอามาใส่มาน้ำกันบ่
แห้งแท้ มานำกันบ่เนี่ยฮะ
มาแต่ไสเจ้า
ผู้ใดนี่ มาดิใส่
เฮ้ยเหอะ
มานำกันบ่
โอ้ยคือบอกคือนะคนอื่นเขามีเนื้อมีหนังอันนี้จอยแห่งให้เล็กน้อย
เอา เหรอ
ให้บ้านเลย
ไอ้แกดมาดินซุ่มเหือบ่
ไปกินข้าวเมานั่นนะบ่าวมา
เอา เอาเขาเมาไม่แต่มาเขียบได้หั่น
นี่โอ้ผมอยากแล้วนะแต่ผมคิดมึงงอนะบ่าวมา
ไม่ได้มาเกลียด อีติวไปใส่ติวไปใส่
อีกทีมั้ยบ่
เออ
มีคนหยอกไม่ใช่บ่บ่าว
จะเป็นสารคือ
จะเป็นศาสตร์เนาะ
อากอยบ่สนุกเนาะ
ยัง
โอ้ยขอยจะเอาออกให้ดอกอ้าย
ไม่ได้อาริต้าแม่อาริต้าลุกแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็สิม่วนแฮงเนาะทุกคนแบบว่าบุญช่วงเหือเนาะคือสิ
แม่ บางคนก็หนีมาเนาะ
เมื่อวานนี่ได้กลับมา
แมน
ก็ปกติเพิ่นดอกก่อนเพิ่นกลับมาก่อนเพิ่นจะมาปล่อยเพลงดิ
ก่อน แม่น
แมน
อ่ะเพิ่นเพิ่นบ่บอกเลยเพิ่นบ่บอกเลยเจ้าเขารุ่นตอนน่ะกันยังเนาะ
มันสิสิ้นเดือนแล้ว
แมนเพิ่นบ่บอกว่าสิปล่อยเพลงเนาะพอเด็ด
ลงลงประมาณเก้าวิเนาะเจ้าพักมึงเลยเด้งมาเลย
แมน
เนี่ยเหรอ
เออ
จะยังอยู่ท่านบ่ต้องขอปล่อย
ขึ้นหน้าฟีด
อยู่ เด้งเขาเก้าวิมันเด้งของข่อยแล้วเจ้าข่อยอ้าว
เจ้ขาวเบิ่งเลยอยู่แต่แต่แต่เลิกๆผุนฮอดมื้อเช้ายังเบิ่งอยู่
เออ ก็เลยบอกอ้าว เป็นไงก็ปล่อยเพลงตอนเดิม พักกันเบ้าอยู่
คอยลองเฮ็ดแบบมันมันลองเฮ็ดแบบ
บ่ให้เหมือนบ่ให้คือไผ่
เมื่อคือไผดอกคอยมีไอ้โจเด้ไอ้โจแล้วว่าแล้วปล่อยปล่อยโมงนี้แล้วว่า
อืมเอาเลิกไป
เราแนะนำให้ปล่อยโมงนี้ก็เลยว่าฮะเออปล่อยตามเรา ปกติบ่เคยเห็นเนาะแบบว่าไผก็ปล่อยตอนเช้าบ่ตอนเช้าก็หัวค่ำตอนแลงหกโมง
แม่น
แมน
แลงบ่หรืออะไรซั่น
แม่น ส่วนไรเขาแต่กันสี่สี่พันเลยเดี๋ยวจะเช้าสี่สี่พันจนกับสี่แสนนะสี่แสนหลักสี่ล้านนะ
เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งให้ไอ้ดีมเด้อเด้อ
สาธุขอให้สี่ล้านสี่แสนซะ
สี่ สี่ล้านนี่สี่มามามานั่นเลยทุกคน
ข้อยจัดสุดใหญ่เจ้าเจ๊ขาวว้าบุมบับบุมบับเนาะ
บ่ มาขอเจ้ขาวแต่งงานเด้อ
บ่ต้องขอแต่งงานเดี๋ยวเจ๊ค่ะอยู่น้ำกันเอออยู่น้ำกันเป็นเมียน้อยเพิ่นก็ได้
อยู่ร่วมกันนี่ก็ได้เนาะ อยู่กินน้ำกันไป
ได
เอ้
้
ย
ข้อยสิดูแลเจ้า
เพราะว่าอืม
ไอ้ดีม
สิดูแลเจ้าให้ดีโดดเจ๊เอ้ย
ให้เป็นเมียใหญ่ซะ
สิ
สี่อย่างสี่อย่างว่ามันแน่นๆว่าละสี่ซื่อๆบ่ได้ได้
ต้องเฮ็ดให้ดีแม่นบ่
เนาะ
ต้องเฮ็ดอีหลีเฮ้ย
เอ
เนาะ
อ
สัญญากันได้แม่
สัญญาว่าจังได
เอาคัน
ให้เพิ่นไปเรียกก่อนให้เพิ่นไปเรียกกันนะก็ขอบใจปะ
ไป
เนาะคลิปนี้ก็สิได้จบก่อนเด้อทุกคนก็
ต่อต่อ
ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วก็ขอบใจทุกไลค์ทุกเม้นต์นะเม้นต์บอกเขาเออ
แม่นกดไลค์กดแชร์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ช่องเจ๊ขาว
เนาะซองเจขาวเนี่ยเด้อเนาะน้องใหม่น้องใหม่แต่อายุแก่นะบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ยสบายดีสบายดี
สบายดี